โรงเรียนวัดวังแดง กลุ่มโรงเรียนสามง่าม 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พิจิตรเขต 1 บริหารงานโดย ผู้อำนวยการชุลีพร บุญยเรศ เปิดสอนระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครูผู้สอนทั้งหมด 13 คน บุคลากรอื่น 2 คน จำนวนนักเรียน ระดับชั้นประถมวัย 24 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 96 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 120 คน มีกระบวนการบริหารและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามแบบนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เรียนดี มีความสุข 1. ความพร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้ง 3 ขั้นตอน คือ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ มีมาตรการป้องกันภัยอันตรายทุกชนิดที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา เช่น อุทกภัย อัคคีภัย ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ความรุนแรงทั้งในและนอกสถานศึกษา การพนันออนไลน์ ภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต มีแผนมาตรการการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า สภาพแวดล้อมในโรงเรียน และห้องสุขา ให้สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีเครือข่ายชุมชนในการดูแลความปลอดภัยของครู นักเรียน และโรงเรียน มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด 2. ความพร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และการดำเนินการจัดการศึกษาปฐมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ มีหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรรายวิชาที่เป็นปัจจุบัน มีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และมีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการส่งเสริม สนับสนุน จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เป็นปัจจุบัน มีคู่มือวัดและประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีทะเบียนนักเรียนที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน เช่น ปพ.5 ปพ.6 และปพ.8 ที่เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทาง มีโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และคิดวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ มีการวางแผนการนิเทศภายใน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ Best Practice มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ O-NET NT RT ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีภาคีเครือข่ายหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิชาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน มีการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะ วัฒนธรรม และความสามารถทางกีฬา ซอฟต์พาวเวอร์ มีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย 3. ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และภูมิคุ้มกัน มีการจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครบทุกคน ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์อย่างมีคุณภาพ และถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง มีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน พัฒนาระบบการแนะแนว การเรียน โค้ชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล มีการดำเนินการตามโครงการเรียนฟรี 15 ปี 4. ความพร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา สพฐ.และสพป.
มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้มีความสอดคล้องกัน การจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan และการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน TA ประจำปีงบประมาณ 2568 5. ความพร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่เป็นปัจจุบัน พัฒนาสมรรถนะครู ด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย 6. ความพร้อมด้านภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ มีการสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เข้มแข็ง สร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีการดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนวัดวังแดง เราพัฒนานักเรียนอย่างสร้างสรรค์ ให้เป็นเยาวชนที่เก่ง ดี และมีความสุข ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดวังแดง ได้บ่มเพาะต้นกล้าที่มีความหลากหลาย เติบโตอย่างกล้าหาญ กล้าแกร่ง พร้อมที่จะแผ่กิ่งก้านสาขา เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สมบูรณ์ เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติ สร้างความภาคภูมิใจต่อรั้วแดงขาว